เที่ยวไทยยุคใหม่สุดล้ำกับ TATAI คำตอบของการท่องเที่ยวในยุคดิจิทัล ความสามารถนี้เป็นการตอบสนองต่อความท้าทายดังกล่าวที่ทางทททนั้นกำลังพัฒนาแพลตฟอร์มที่มีชื่อว่า TATAI ขึ้นมา ซึ่งย่อมาจาก TAT บวก เอ ไอ ซึ่งเป็นระบบปัญญาประดิษฐ์ที่จะออกแบบมาเพื่อช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยว ให้แก่นักท่องเที่ยวโดยทาง TATAI นั้นจะทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยส่วนตัว และคอยให้คำแนะนำและก็ตอบสนองความต้องการของนักท่องเที่ยวแต่ละคน โดยข้อมูลทั้งหมดนั้นจะถูกนำมาประมวลผลด้วย เอ ไอ เพื่อให้ TATAI นั้นสามารถเข้าใจและตอบสนองต่อความต้องการของนักท่องเที่ยวได้อย่างแม่นยำ TATAI ใช้ Engine เอ ไอ จาก Google ดังนั้นนอกจากการให้ข้อมูลทั่วไปแล้วทาง TATAI นั้นอาจจะยังใช้ Generative เอ ไอ ในการสร้างเนื้อหาและประสบการณ์ใหม่ๆ รวมไปถึงการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่อาจจะไม่เป็นที่รู้จัก แต่จะมีความน่าสนใจ รวมทั้งการสร้างรูปภาพหรือวิดีโอเพื่อแสดงตัวอย่างประสบการณ์ที่นักท่องเที่ยวจะได้รับ